สำหรับวันนี้ครับแมทผมเนื่องจาก มันปนกับดินเยอะนะครับ เพราะว่าได้มาจากธรรมชาติเลยนะครับเนาะ ก็อาจจะเรียกว่ามัน เกือบจะเป็นดินแล้วก็ว่าได้นะครับ แล้วก็มันมีความชื้นอยู่พอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวแล้วก็มันเกือบเป็นดินแล้วนะเนี่ยแมทธรรมชาติของมันนะครับ จริงๆถ้าจะใช้แมท ที่เราใช้เลี้ยงธรรมดาที่มันจะเป็น หยาบๆกว่านี้ไม่ใช่หยาบๆนี้มันจะ ไม่ค่อยชื้นกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องทำให้เหนียวๆอยู่ดีนะครับ ไม่งั้นมันจะโพรงแตกนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องทำให้มันแน่นๆนะครับ ด้วยการ อัดนะครับ เนื่องจากมือจะเปื้อนนะครับ ก็ใส่ถุงมือ อัดแบบนี้ครับ อัดจนมันแน่นนะครับ อัดไปเรื่อยๆให้มันแน่น นะ ก็นิ้วโป้งครับ ลงทุนเปื้อนนะ ถ้าจะให้ดีก็ใส่ถุงมือก็ดีนะครับ นี่เห็นไหมมันจะขึ้นโพรงได้ง่ายเลยนะครับ เวลาทำโพรงเนี่ยอย่าไปทำใหญ่เกินนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูโพรงธรรมชาติของมันเนาะที่ผมเผลอทำแตกนะครับ อันนี้คือ โพรงธรรมชาติของมันนะครับ เห็นไหมใหญ่กว่าขนาดตัวนิดนึงนะครับ จริงๆอ่ะมันจะ ไม่ใช่แนวนอนขนาดนี้นะครับ มันจะเอียงๆนิดนึงเนาะมันไม่ได้ทำแนวนอนนะครับมันจะเอียงนิดนึง บางคนเขาก็บอกว่าโพรงแนวตั้งนะครับ จริงๆไม่ได้ตั้งขนาดนั้นนะเอียงๆหน่อย ก็เดี๋ยวเราจะทำเลียนแบบธรรมชาตินี่แหละครับ ใช้นิ้วโป้งนะครับเนาะ นิ้วโป้ง ดันไปครับ เห็นนะ ดัน ไม่เริ่มเป็นหลุมแล้วครับ ค่อยๆ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ปั้นโพรงได้ เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับ นิ้วโป้งค่อยๆใส่ไปนะครับ เดี๋ยวใส่อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่คือขนาดโพรงจริงของมันนะครับเนาะ เห็นไหมมันก็จะพอดีตัวมานิดนึงนะครับ ใหญ่กว่าตัวนิดนึงเนาะโพรงนี้ก็จะใหญ่กว่าตัวนิดนึงนะครับ แต่มีความลึกนะครับ ที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยจะมีความลึกหน่อยนะครับ สาเหตุที่ทำให้มีความลึกก็เพราะจริงๆโพรงธรรมชาติมันต้องหุ้มตัวมันนะครับ แต่บังเอิญเราไม่ได้หุ้มอ่ะ ถ้ามีความลึกเนี่ยมันก็จะ อย่างน้อยมันก็ ถือว่าหุ้มมันได้เยอะกว่าการทำโพรงตื้นนะครับ สิ่งสำคัญนึงก็คือโพรงต้องเรียบนะครับ อันนี้ผมพยายามทำให้เรียบที่สุดแล้วจะเลียนแบบธรรมชาติของมันนะครับ ทำยากมากนะครับ ต้องชื้นๆเอามือชุบน้ำนิดนึงก็ได้ลูบๆให้มันเรียบๆนะครับเนาะ เลียนแบบธรรมชาตินะครับ ทำยากหน่อยนะในนี้นะครับ ก็ถ้ามันแห้งๆนะให้ฟอกกี้ฉีดน้ำสะอาดลงไปนิดนึงนะครับ มันตรวจเช็คนะครับเนาะ